ครับ สวัสดีครับ มาพูดถึงเรื่องดราม่าที่คนลงสนามนะครับ ก็มีการลงสนามทั้งคู่นะครับ ก็มีการลงสนามทั้งคู่ ก็ยินดีกับผู้ชนะนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจผู้แพ้นะครับ พวกเราวงการไก่ชนนะครับ อย่ามาทะเลาะกันเรื่องแบบนี้นะครับ แต่ ถ้า เปลี่ยนจากการทะเลาะกันหรือการถกเถียงกันนะครับ สนามนะครับ ผมเจอมาเยอะแล้วนะครับ อยากจะให้กันที่ไว้ให้คนที่นำไก่ไปชน ด้วยนะครับ บางทีผมเอาไก่ไปชนไม่มีที่ ที่จะให้ทีมงาน 30-40 คน ไปเชียร์เนี่ย เอาไก่ก็ไปชน ค่าน้ำก็เสียนะครับ ที่ก็ไม่มี นะครับ ก็ฝากในสนามที่ทำสนามทุกท่านนะครับ จริงๆผมเจอเรื่องนี้มานานแล้ว แล้วผมก็พยายามจะเลือกสนามไปอยู่แล้ว เพราะว่าผมเบื่อ ที่จะต้อง มีคนลงไปในสนาม แล้วจะต้องไปทะเลาะหน้างานนะครับ ผมเลือกสนามที่ ผมสบายใจมานานแล้ว แต่ วันนี้ก็อยากจะบอกนายสนามที่ทำสนามทั่วประเทศนะครับ มันเป็นเรื่องดีนะครับ ถ้าเรามองเป็นกลางนะครับว่า คุณ อยากให้เราเอาไก่ไปชน คุณก็ควรจะกันที่ไว้ให้เราด้วย ถูกไหมครับ ถ้าไม่มีใครเอาไก่ไปชนเลย แล้วสนามจะเปิดไว้ทำอะไรใช่ไหม ก็ แก้ไขกันตรงนี้ดีกว่านะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ อย่าทะเลาะกัน เราวงการเดียวกันรักกันครับ ไก่ชนนะครับ ขอบคุณครับ